สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนันนี่สไลด์ลื่น Channel นะคะแย่ วันนี้นะคะทุกคนนันนี่เนี่ยว่าจะมาทำรายการส่องวายนะคะ แต่ก็เพิ่งนึกออกนะคะก็คือแบบ เพิ่งนึกออกว่าแบบคู่เนี้ยเขาได้ปล่อยเพลงคู่ออกมาเว้ยทุกคนคือปล่อยเพลงคู่ออกมาได้นานแล้วแหละทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะคะนันนี่จะมา recap เพลงนะคะ ชื่อเพลงว่าเพลงย้อนนะคะทุกคน ถ้าเห็นต้นคลิปนะถ้าเห็นปกนะคะก็คือรู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นคู่ไหนนะคะ ก็คือเน็ตเจมส์นั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะนันนี่จะมาส่องนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะนันนี่จะมาส่องอีกนะคะทุกคนคือมาส่องอยู่แล้วแหละแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าวันไหนนะคะ แต่วันนี้นะคะขอ recap เพลงก่อนนะคะ คืออยากจะบอกว่าแอบไปดูมาแล้วนะแต่แบบอยากทุบหลังพี่เน็ตมากอ่ะ พี่เน็ตอ่ะน่าทุบหลังมากทุกคนเข้าใจปะ นั่นแหละทุกคนคือแบบ มาให้เราทุบหลังเดี๋ยวนี้เลยนะ เพลงย้อนนะทุกคนเป็นเพลงที่เศร้าสำหรับดิฉันมากนะคะ เป็นเพลงที่เศร้าจริงๆรู้ปล่อยมาได้4วัน 11,000นะคะทุกคนปล่อยมาได้4วัน 11,000นะคะโอเคนะคะทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะทุกคนเราก็มาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอเพิ่มเสียงก่อน
เพราะรักเธอให้เธอไปแล้วก็จนหมดใจ รักเท่าไรเธอเองคงเคยรู้ แม้เวลาเนิ่นนานแค่ไหนยังจำขึ้นใจ ยังไม่มีใครคนไหนมาแทนเธอ ลองเปิดใจหลายทีที่ผ่านมา
ผู้หญิงคนนี้มันคือใคร
จนได้รู้ว่า
มึงเป็นใคร ตบเดี๋ยวนี้ไม่ใช่
ไม่มีใครเหมือนเธอ กลับมาได้ไหม กลับมารักกัน กลับมาย้อนคืนวันที่ฉันเคยมีเธอ อยากให้เธอรู้ อยากให้เธอเข้า
ใช่ใช่ทำให้โปรโมท
ใจ ตั้งแต่วันที่เธอไป ใจดวงนี้มันส ลาย ภาพสองเรารักกันก่อนมันไม่เคยจางหาย ทางหัวใจ ยังมีแค่เพียงเธอ ยิ้มของเธอที่มีให้ฉันยังตรึงติดใจ รอยยิ้มของใครก็ไม่อาจแทนเธอ ลองเปิดใจหลายทีที่ผ่านมา จนได้รู้ว่าไม่มีใครเหมือนเธอ กลับมาได้ไหม กลับมารักกัน กลับมาย้อนคืนวันที่ฉันเคยมีเธอ อยากให้เธอรู้ อยากให้เธอเข้าใจ ตั้งแต่วันที่เธอไป ใจดวงนี้มันสลาย
นี่แหละอีพี่เน็ต อีพี่เน็ต มาฉันทุบหลังเดี๋ยวนี้เลยมานี่ ทำลูกสาวฉันเสียใจอีกแล้ว
กลับมาได้ไหม กลับมารักกัน กลับมาย้อนคืนวันที่ฉันเคยมีเธอ อยากให้เธอรู้ อยากให้เธอเข้าใจ ตั้งแต่วันที่เธอไป ใจดวงนี้มันสลาย กลับมาได้ไหม กลับมารักกัน กลับมาย้อนคืนวันที่ฉันเคยมีเธอ อยากให้เธอรู้ อยากให้เธอเข้าใจ ตั้งแต่วันที่เธอไป ใจดวงนี้มันสลาย เพราะเธอ กลับมาได้ไหม กลับมารักกัน กลับมาย้อนคืนวันที่ฉันเคยมีเธอ อยากให้เธ อยากให้เธอเข้าใจ ตั้งแต่วันที่เธอไป ใจดวงนี้มันสลาย เพราะเธอ
ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับ MV เพลงย้อนนะคะทุกคนเพลงนี้เนี่ยโดยรวมนะคะสำหรับนันนี่นะคะไม่มีอะไรที่แบบผิดพลาดเลยคือแบบเป็นอะไรที่แบบใส่อารมณ์ได้เต็มมากและแบบเล่นกันแบบน่ารักมากแล้วเล่นกันแบบ เอาจริงนะตอนที่นันนี่มาดูอ่ะคือดีบอกไว้ก่อนเลยนะว่านี่นันนี่แอบดูไปบ้างแล้วนะคะทุกคนคือนันนี่มาดูตอนแรกคือแบบ อยากทุบหลังพระเอก MV บอกคำเดียวพระเอก MV ถ้าอยู่ใกล้ๆดิฉันนะเธอหลังแอ่นไปแบบนี้แล้วนะพี่เนี่ยพูดเล่นนะคะก็รู้แหละว่ามันเป็นบทอ่ะ เนาะ นะ อยากจะบอกว่านะคะทุกคนคู่นี้เนี่ย คู่จิ้นหรือคู่จริงอันนี้ดิฉันก็งงอยู่นะคะ
เขาบอกว่าพี่เนชอบพี่สะใภ้ไหมคะ
โอ้ยชอบครับน่ารักนิสัยดี
เดี๋ยวเดี๋ยวคน เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เหรอรู้เหรอ
เอ้าไม่ใช่พี่เจมส์เหรอ
ก็นี่นะคะเพลงนะคะปล่อยเพลงไปนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าวันไหนที่มีโอกาสมา ที่ดิฉันจะมาดูมาส่องคู่นี้นะคะรับรองเลยทุกคนบอกว่าไม่ใช่คู่จิ้นไม่ใช่คู่จิ้นแน่นอนหนูเชื่อว่าไม่ใช่คู่จิ้นเขาคือคู่จริงเขาคือคู่จริงเชื่อหนูสิอะไรแบบนี้เลยทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนสำหรับใครที่อยากติดตามชมเพลงย้อนนะคะทุกคนก็ติดตามได้ทางช่อง YouTube นี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ IG ของพี่น้องทั้ง ขอโทษนะ IG ของพี่ทั้งสองคนอาจจะแปะไว้ให้ตรงนี้นะคะทุกคน นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขออนุญาตบ๊ายบายทุกคนเลยนะคะ